หัวข้อที่สามนะคะ หัวข้อที่สามของคลิปนี้ก็จะเป็นแรงบางชนิดที่ควรรู้ ซึ่งในแบบฝึกหัดครูจะเขียนว่าแรงชนิดต่างๆนะคะ ที่เราจะต้องทราบ มันมีทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ แรงที่หนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำหนักของวัตถุ สอง แรงสปริง สาม แรงดึงเชือก สี่ แรงแนวฉาก และ ห้า แรงเสียดทานค่ะ รูปที่ครูยกตัวอย่างมาให้เห็นนี้ก็จะมีเอาไว้เปิ้ลชั่งนะคะ ชั่งน้ำหนัก อ่า ชั่งน้ำหนัก แต่ว่าหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ หนึ่งกิโลกรัม เราต้องทำยังไงให้เป็นน้ำหนักเป็นนิวตัน ถัดไปอันนี้รูปบนเป็นการดึงวัตถุนะคะ ไปทางซ้าย แล้วก็เกิดแรง friction เกิดขึ้นก็คือแรงเสียดทานนะคะ ถัดไปไล่ลงมาอีกตรงกล่องสีฟ้าตั้งบนโต๊ะ ก็จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมคะ เป็นตัว W แล้วก็ตัว N ตัวนี้หมายถึงอะไร เดี๋ยวเราก็จะต้องมาฟังในคลิปนี้กันนะคะ และในรูปนี้คนกำลังดึงเชือกและแทนเป็นตัว T W อีกแล้วค่ะ นี่คือแรงอะไร และกรณีที่เป็นรูปสปริง เอฟ เค คืออะไร M ตัวนี้ นักเรียนน่าจะทราบอยู่แล้วว่า M คืออะไร M แล้วก็ตัว G นะคะ มาได้อย่างไร เดี๋ยวเราก็จะรู้รายละเอียดทั้งหมดในเรื่องของแรงบางชนิดที่ควรรู้ทั้งหมด ห้า แรงนะคะ อ่ะ ครูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง แรงทั้ง ห้า แรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าหน่วยของแรงเป็นหน่วยเดียวกันหมด หน่วยก็คือหน่วยนิวตัน หรือสัญลักษณ์คือตัว N ตัวใหญ่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูแรงแรกเลยค่ะ ก็คือน้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของวัตถุคืออะไร ก็คือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ หรือแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือตัว W mu mu vector นะคะ เป็นน้ำหนัก หรือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ หรือครูจะเรียกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ จะมีทิศ อ่า นี้ต้องเข้า ต้องจำเลยว่าจะมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางโลกเสมอ หมายความว่าไม่ว่าวัตถุจะอยู่อย่างไร ตัว W ก็จะต้องมีทิศลง ข้างล่างเสมอนะคะ นี่ก็คือทิศของน้ำหนักหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเราจะใช้ตัว W เท่ากับ ทีนี้ W เท่ากับอะไร เท่ากับ เอ็ม จี ซึ่งตัว M ของเราเนี่ยก็คือมวลค่ะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ และตัว W ของเราเนี่ยก็คือน้ำหนักค่ะ มีหน่วยเป็นนิวตัน เหมือนที่ครูบอกไปแล้วค่ะว่าถ้าเป็นแรงเนี่ยจะมีหน่วยเป็นนิวตัน แต่ถ้าไม่ใช่แรงก็จะมีหน่วยไม่เป็นนิวตัน ดังนั้นตอนนี้ค่ะ น้ำหนักเนี่ยหาได้มาจากมวลคูณกับตัว G ค่ะ ตัว G ตัวนี้คืออะไร ตัว G ครูเคยบอกไปแล้วว่าก็คือความเร่งโน้มถ่วงของโลก ค่าที่เราจะใช้คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่เพื่อความสะดวกในการคำนวณครูก็เลยให้นักเรียนใช้ สิบ นะคะ หรือจะใช้ เก้าจุดแปด ไม่มีแบบไหนผิดนะคะ แต่เพื่อความแม่นยำก็คือเราจะใช้ เก้าจุดแปด แต่ถ้าณตอนนี้เราก็จะคำนวณพื้นฐานก่อนก็คือจะกำหนดให้ G เท่ากับ สิบ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักต้องหาได้มาจากอะไร น้ำหนักหาได้จากมวลคูณกับค่า G นะคะ มวลคูณกับค่า G มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ดังนั้นในชีวิตประจำวันที่เราชั่งน้ำหนัก น้ำหนักของแต่ละคนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบห้า กิโลกรัม แปลว่ามันต้องคูณกับค่า G อีกทีนึงนะคะ สี่สิบห้า กิโลกรัมคูณกับค่า G เก้าจุดแปด ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตัน ดังนั้นการที่เราจะหาน้ำหนัก เวลาในชีวิตประจำวันเราอ่ะ เวลาคุณครูบอกว่าชั่งน้ำหนักหน่อยค่ะ ซึ่งในทาง physics น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ดังนั้นเนี่ยในทั่วไปที่เรากำลังพูดถึงอ่ะ เวลาเราไปชั่งอ่ะ มันจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม แปลว่านั่นคือมวลนะคะ นั่นคือมวล ไม่ใช่น้ำหนักทาง physics นะคะ โอเค อันนี้ก็คือลักษณะของการหาค่าของน้ำหนัก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ในน้ำหนักของวัตถุเนี่ย หรือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ เราจะแทนด้วยตัว W ซึ่งมีทิศลงนะคะ และอีกแรงหนึ่งที่พุ่งขึ้นข้างบนที่กระทำต่อกล่องสีฟ้านี่ก็คือแรงที่โต๊ะกระทำต่อวัตถุกล่องสีฟ้า กรณีก้อนหินที่วางบนโต๊ะเช่นกันค่ะ มันก็จะมีแรงที่โต๊ะกระทำต่อก้อนหิน และแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุนะคะ อันในกรณีที่ดึงเชือกเช่นกันค่ะ เรากำลังดึงเชือกให้มันเคลื่อนที่ขึ้นนะคะ วัตถุทุกชิ้นก็จะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำ ก็เป็นตัว W มีทิศชี้ลงนะคะ ถัดไปเรามาดูในรูปของพื้นเอียงค่ะ วัตถุกำลังเคลื่อนที่บนพื้นเอียงนะคะ อย่าลืมไปว่า วัตถุทุกชิ้นไม่ว่าจะวางตรงไหนก็ตาม แต่อยู่บนโลกใบนี้อะค่ะ มันจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำหมด ซึ่งแรงของโลกกระทำทำให้วัตถุเคลื่อนที่ลง แต่ในกรณีนี้มันจะต้องเคลื่อนที่ตามพื้นเอียง แต่แรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าน้ำหนักของวัตถุจะต้องพุ่งลงมาตั้งฉากกับพื้นโลกนะคะ มันก็จะเป็นดังรูปค่ะ ถึงแม้จะเป็นกรณีพื้นเอียง แต่แรงโน้มถ่วงของโลกหรือน้ำเถอะน้ำหนักก็จะต้องตั้งฉากกับพื้นโลกนะคะ อ่ะ ลักษณะพื้นเอียงไปทางซ้ายบ้างนะคะ ก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีน้ำหนักของวัตถุหรือแรงที่โลกกระทำต่อวัตถุมีทิศพุ่งลงนะคะ ทีนี้ค่ะในกรณีคนลากกล่องก็เช่นกัน <laughs> แมวค่ะ เอาแมวก่อนแล้วกันค่ะ แมวเนี่ยอยู่บนวัตถุใช่ไหมคะ หรือว่าตาชั่ง แรงที่โลกดึงดูดแมวนะคะ มันก็คือตัว W หรือว่าน้ำหนักนั่นเองนะคะ เหมือนที่ทำมาก่อนหน้านี้ที่เราเขียนภาษาไทยอะนะคะ ทีนี้ในกรณีของชายที่ลากกล่องไปทางซ้าย มีการเคลื่อนที่ motion แปลว่าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายนี่นะคะ วัตถุชิ้นนี้ที่กำลังเคลื่อนที่ก็ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำเหมือนกันค่ะ มีทิศลงข้างล่าง ก็แทนเป็นสัญลักษณ์ตัว W นะคะอ่าถัดไปก็จะเป็นแรงที่สองค่ะ คือแรงสปริง แรงสปริงกระทำต่อมือเรานะคะ แรงที่สปริงกระทำต่อมือเรา แรงสปริงคืออะไร ก็คือแรงที่สปริงทำต่อมือเรา เราจะเรียกว่าแรงสปริง สัญลักษณ์ก็จะเป็น เอฟ เอส นะคะ สปริงไง ย่อมาจาก S ตัวนี้ก็มาจาก เอฟ เอส F ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ F เล็กนะคะ ถ้าพูดถึงแรงจะต้องเขียนเป็นแรงตัวใหญ่พิมพ์ใหญ่ ทีนี้ เอฟ เอส เกิดขึ้นเมื่อความยาวของสปริงเปลี่ยนแปลงไปจากปกตินะคะ ความยาวปกติโดยธรรมชาตินี้ก็จะแทนด้วยตัว แอล ศูนย์ แต่พอเราดึงปุ๊บมันจะเกิดระยะยืดเกิดขึ้นค่ะ ระยะยืดเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มันก็จะมีแรงที่เกิดขึ้น แรงที่สปริงกระทำต่อมือก็คือแรงจะพุ่งไปทางซ้าย สัญลักษณ์ก็คือตัว F ใหญ่ F พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัว S นะคะ ทีนี้มาดูอันนี้ก็อธิบายหนึ่งรอบนะคะ แต่ถ้าเรามาเขียนเป็นแผนภาพวัตถุอิสระ วัตถุที่ยึดสปริงในแนวระดับ อ่า นี่แนวระดับนะคะ แรงที่กระทำต่อวัตถุและถ้ามันมีกล่อง อันนี้ไม่มีนะคะในรูปเดี๋ยวครูวาด สมมติว่ามีกล่องอยู่ แล้วเราก็ออกแรงดึงกล่องนะคะ ซึ่งกล่องของเราก็จะเป็นวัตถุนะคะ และกล่องเนี่ยมันก็จะมีแรงกระทำต่อวัตถุนั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าน้ำหนักของวัตถุเนี่ยมาข้างล่างวาดพื้นหน่อยนึงประมาณนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะเกิดแรงอะไร แรงสปริงที่มีทิศไปทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแรงที่พื้น พื้นกระทำต่อวัตถุค่ะ พื้นกระทำต่อวัตถุพุ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือแรงที่กระทำต่อกล่องที่ติดสปริงในแนวระดับ ทีนี้ถัดไปเป็นสปริงที่อยู่ในแนวดิ่งบ้าง มีวัตถุค่ะ ถ่วง ถ่วงลงมานะคะ มีวัตถุถ่วงลงมา วัตถุนี้ก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำอยู่นะคะ เป็นตัว W และเกิดแรงดึงสปริงขึ้นไปข้างบนก็คือ เอฟ เอช ดังนั้นแผนภาพวัตถุอิสระก็จะเป็นไปตามรูปที่เราเห็นในสไลด์นี้เลยนะคะ ทีนี้ในแรงดึงแรงที่สาม แรงที่สามนะคะ แรงแรกคือแรงอะไรเมื่อกี้ น้ำ อ่า แรงแรกคือแรงอะไร กลับไปดูหน่อยดิ แรงน้ำหนัก อ่า แรงที่สองก็จะเป็นแรงสปริง และแรงที่สามเป็นแรงดึงค่ะ ทีนี้แรงดึงในที่นี้เป็นแรงดึงจากเส้นเชือกนะคะ แรงดึงจากเส้นเชือก เราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือตัว T ใหญ่นะคะ แรงชนิดนี้พบโดยทั่วไปก็คือวัตถุถูกผูกด้วยเชือกแล้วแขวนไว้ในอากาศ โดยแรงที่กระทำต่อวัตถุจะมีอยู่สองแรง แรงที่หนึ่งก็คือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุนะคะ กับแรงที่เชือกดึงวัตถุ แรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าน้ำหนัก กับแรงตึงเชือกที่ถูกดึงขึ้นไป ดึงวัตถุขึ้นไปก็จะเป็นตัว T ใหญ่นะคะ ดังนั้นจากภาพเนี่ยคือมันจะมีแรงกระทำกรณีที่ผูกเชือกติดอยู่กับวัตถุให้ลอยอยู่ในอากาศจะมีแรงสองแรงกระทำ เช่นเดียวกับรูปนี้ค่ะ อันนี้ไม่มีมือนะคะ ก็จะมีน้ำหนักหรือว่าแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ แล้วก็ตัวแรงตึงเชือกก็คือตัว T ใหญ่ ทีนี้เวลาเขียนเขียนแผนภาพก็จะลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะนะคะ มีสองแรงเห็นไหมก็จะมี W กับตัว T ใหญ่นั่นเอง ถัดไปแรงที่สี่นะคะ แรงที่สี่ แรงแนวฉาก แรงแนวฉากเนี่ยก็คือแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ เราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์คือตัว N ใหญ่ ตัว N ใหญ่นะคะ เป็นแรงสัมผัสพบในกรณีไหนพื้นผิวของวัตถุมีสองชนิด ก็คือมีกำแพง วัตถุชนกำแพง แล้วก็ติดพื้นอย่างเงี้ย มันจะมี N ตรงนี้ก็จะเป็น N แล้วก็มีพื้นข้างล่าง N จะเป็น N ที่หนึ่ง อาจจะเป็นพื้น N ที่สอง ก็จะเป็นกำแพงนะคะ ในกรณีนี้เราก็จะเขียนตัวเป็นตัว N ตัวใหญ่นะคะ เพื่อบ่งบอกทิศทางของการกระทำของแรง แรงแนวฉาก เขาบอกว่าต้องตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัสด้วยนะคะ อันนี้ย้ำนะจะต้องตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัส มาดูในข้อนี้ก้อนหินวางบนโต๊ะ ก้อนหินวางบนโต๊ะครูยกตัวอย่างก่อนหน้านี้อยู่แล้ว มันก็จะเกิดแรงโน้มถ่วงของโลกตัว W และแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุมีพิษพุ่งขึ้นเป็นตัว N ทีนี้เวลาเราเขียนแผนภาพอิสระก็ลักษณะก็จะคล้ายๆกับแรงดึงเชือก ที่จริงเราเขียนแบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ อ่า W ลง และ N เคลื่อนที่ขึ้นอย่างนี้ แบบนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่บางทีนักเรียนเพิ่งเริ่มทำความเข้าใจเรื่องสัญลักษณ์ บางทีเราอาจจะคิดว่ามันเหมือนแรงตึงเชือก ดังนั้นช่วงแรกๆครูแนะนำให้เราเขียนตรงบริเวณที่อยู่ติดพื้นดีกว่านะคะ ให้พื้นกับวัตถุสัมผัสกัน และแรง N ตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัส ถามว่าเขียนเหมือนเมื่อรูปเหมือนคล้ายๆแรงตึงเชือกผิดไหม ก็ไม่ผิดค่ะ แต่ป้องกันความสับสนของนักเรียนนะคะ เลยให้เขียนแบบนี้แทนอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างอื่นบ้าง ทีนี้กรณีของกรณีวัตถุอยู่บนพื้นเอียง เห็นไหมคะว่าตัว N เนี่ยมันจะต้องตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัส ตอนนี้กล่องใบเนี่ยมันกำลังตั้งอยู่บนพื้นที่มันกำลังเอียงอยู่ ดังนั้น N ของเราก็คือแรงที่พื้นเอียงกระทำต่อวัตถุจะต้องตั้งฉากกับพื้นเอียงนะคะ อีกแรงหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าน้ำหนักของเรานั่นเองนะคะอ่าทีนี้กรณีพื้นเอียงทางแบบนี้บ้างอ่ามันก็จะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำ W นะคะ แล้วก็แรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุก็คือตัว N สังเกตดูนะ ตัว N เนี่ยก็คือแรงแนวฉากเนี่ยต้องตั้งฉากกับพื้นผิวสัมผัส พื้นเอียง เอียงยังไง N ก็ต้องตั้งฉากกับพื้นเอียงนะ นะคะ ตอนนี้เราพิจารณาอะไร เราพิจารณาวัตถุที่อยู่บนพื้นเอียงนะคะ วัตถุที่อยู่บนพื้นเอียงนะคะ อ่า แรงสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาเรื่องแรงสุดท้ายนี่เราทวนกันใหม่นะ เมื่อกี้แรงแรกคือน้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงของโลก สอง แรงสปริง สาม แรงดึงเชือก สี่ แรงแนวฉากหรือแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ และห้า แรงเสียดทานค่ะ ทีนี้แรงเสียดทานสัญลักษณ์ของมันก็คือตัว F เล็ก อ่า ถ้า F ใหญ่เนี่ยก็คือแรง ตัว T คืออะไร แรงดึง แรงดึงเชือก W คือน้ำหนัก หรือแรงโน้มถ่วงของโลก ตัว N ก็คือ อ่า แรงแนวฉากนะคะ หรือแรงที่พื้นกระทำต่อวัตถุ อ่า อีกอันนึง อีกอันนึงยังไม่พูดถึงก็คือ F F ใหญ่แล้วห้อย S อันนี้ก็คือแรงสปริง นักเรียนต้องจำสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษว่าหมายถึงอะไรให้ได้นะคะ ไม่งั้นเวลาเราไปเรียนเรื่องถัดไปเนี่ย เวลาครูสอนนักเรียนจะงง ถ้านักเรียนยังจำสัญลักษณ์ไม่ได้นะคะ ทีนี้เรากลับมาสู่เรื่องของแรงเสียดทานกันต่อค่ะ แรงเสียดทานเนี่ยก็คือเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากับแรงค่ะ แต่มีทิศทางตรงกันข้าม ซึ่งเพื่อนบอกเราแล้วว่ามันคือแรงต้านการเคลื่อนที่ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวานะคะ วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงเสียดทานก็จะอยู่ทางซ้าย แต่มันอยู่บริเวณไหน อยู่บริเวณพื้นกับวัตถุ คล้ายๆกับ N เลยค่ะ แต่ N น่ะจะตั้งฉาก แต่แรงเสียดทานจะเป็นแนวเดียวกับทิศกับพื้นผิวสัมผัสนะคะ เห็นไหม แรงเนี่ยจะอยู่ในแนวเดียว เดียวกับพื้นผิวสัมผัสนะคะ อันนี้ต้องจำเวลาเราวาดรูปจะได้ไม่เข้าใจผิด ทีนี้กรณียกตัวอย่างกล่องอันนี้เห็นไหม เหมือนเดิม แรงเสียดทาน ถ้าวัตถุนี้เคลื่อนที่ไปทางไหน ทางขวา แรงเสียดทานก็จะไปทางซ้าย แต่อยู่บริเวณพื้นผิวสัมผัส อ่า ครูยังเขียนไม่หมด มันจะมีอะไรอีกกระทำต่อกล่องสีชมพู มันยังมี W น้ำหนัก และยังมีพื้นกระทำต่อวัตถุ นั่นคือตัว N นะคะ อันนี้คล้ายๆกันเลยกับกล่องนี้ อันนี้เป็นรูปที่ครูเอามานะคะ ก็จะเป็นอะไรบ้างที่กระทำต่อกล่อง ก็จะเป็นตัวน้ำหนักของวัตถุหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลก F กำลังถูกผลักกล่องนี้ไปทางขวาและเกิดแรงเสียดทานตรงบริเวณพื้นเห็นไหม ยกตัวอย่างคล้ายกันเลย แต่ในรูปนี้กำลังจะบอกว่าพื้นผิวมันจะขรุขระ แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นในกรณีที่พื้นผิวขรุขระ แต่ถ้าเป็นพื้นผิวที่ราบเรียบแบบนี้เราเรียกว่าพื้นลื่นหรือพื้นพื้นลื่นนะคะ แบบขรุขระนี่เราจะมีชื่อสองชื่อก็คือขรุขระกับฝืด ถ้าพื้นขรุขระกับพื้นฝืดก็จะมีแรงเสียดทาน แต่ถ้าเป็นพื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานนะคะ อ่า ทีนี้มาดูพื้นเอียงบ้าง พื้นเอียงเนี่ย ตอนนี้กำลังออกแรงผลักกล่องให้ขึ้นตามพื้นเอียง แรงที่เราเรียนก่อนอันนี้แรงที่หนึ่งก็จะเป็นแรงน้ำแรงโน้มถ่วงของโลกหรือว่าน้ำหนักตัว W และแรงอีกแรงหนึ่งก็คือแรงที่พื้นพื้นเอียงกระทำต่อวัตถุ ก็คือตัว N ถัดไปแรงเสียดทานนะคะ อยู่บริเวณพื้นผิวของพื้นผิวของพื้นเอียงกับวัตถุเห็นไหม แทนเป็นตัว F เล็ก อันนี้ถ้าใส่เวกเตอร์ต้องใส่ทุกตัวเนาะ แต่ถ้าใส่ใส่เลยก็ไม่เป็นไร ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นเวกเตอร์หมด อ่ะ เดี๋ยวก็จะมาเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ทีนี้เรื่องทั้งหมดที่เราพูดถึงนะคะ มันจะมีทั้งหมดกี่แรง ห้าแรงด้วยกันนะคะ ห้าแรงด้วยกัน แล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสาม มีทั้งหมด สาม ตอน เรื่องแรงชนิดต่างๆนะคะ ก็คือ ห้า แรงที่พูดไปข้างต้นนี่แหละค่ะ ก็จะให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตอนที่หนึ่งนี้มันเป็น paper นะคะ ครูให้นักเรียนไปแล้ว ส่วนตอนที่สองจะเป็น Live Worksheet เพื่อทบทวนความเข้าใจของนักเรียนเรื่องแรงทั้ง ห้า ชนิด ส่วนในตอนที่สามนะคะ พอนักเรียนสแกนเข้าไปปุ๊บ นักเรียนสามารถ ถ้าอยากจะทำก่อนนะคะ ก็คือเราเปิดรูปเสร็จปุ๊บ สามารถเขียนแรงนะคะ เขียนแรงที่กระทำต่อกล่อง เมื่อนักเรียนทำเสร็จสามารถส่งไปในกลุ่ม ไลน์ Physics ม สี่ ได้เลย เพื่อให้คุณครูช่วยตรวจความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ และในเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในคาบรายวิชา Physics ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องแรงที่ควรรู้ทั้งหมด ห้า แรงหรือแรงชนิดต่างๆ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ